ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1555 อาข่าซัง รอยแยกแห่งความตายและพันธสัญญาเลือด ตอน ภูเขาที่ถูกจ้องมอง บนยอดดอยสูงเสียดฟ้าที่หมอกปกคลุมเกือบทั้งปี สำหรับคนนอก มันคือวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่สำหรับชาวอาข่า ทุกตารางนิ้วคือพื้นที่ทับซ้อนของสิ่งที่เรามองไม่เห็น ชาวอาข่าไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยกฎหมายบ้านเมืองเป็นหลัก แต่พวกเขาอยู่ภายใต้กฎเหล็กทางจิตวิญญาณที่เรียกว่า อาข่าซังหรือวิถีแห่งอาข่า นี่ไม่ใช่แค่ศาสนา แต่มันคือกฎแห่งความอยู่รอด เพราะในความเชื่อของพวกเขา มนุษย์นั้นอ่อนแอ และถูกล้อมรอบไปด้วยเนะ หรือภูตผีปีศาจที่มีอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนตน สิงสถิตอยู่ในน้ำในลมในไฟและในป่าทึบ หากก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวหรือทำผิดจารีตเพียงนิดเดียว สิ่งที่จะตามมาไม่ใช่แค่โชคร้ายแต่มันคือหายนะของทั้งตระกูล เพื่อให้เห็นถึงความน่ากลัว เราต้องรู้ก่อนว่าพวกเขากลัวอะไร ชาวอาข่าจำแนกผีออกเป็นระบบที่ซับซ้อนและน่าขนลุก 1. ผีบรรพบุรุษ นี่คือผีฝ่ายดีหนึ่งเดียวแต่ก็เอาแต่ใจที่สุด ผีบรรพบุรุษจะสถิตอยู่บนหิ้งบูชาในส่วนของผู้ชายในบ้าน ต้องได้รับการเซ่นไหว้ทุกมื้ออาหาร เรียกกินข้าว และเซ่นไหว้ใหญ่ตามเทศกาล หากลูกหลานดูแลดีผีจะให้พร แต่ถ้าลูกหลานลืมหรือทำตัวไม่ดี ผีบรรพบุรุษนี่แหละจะลงโทษลูกหลานตัวเองให้เจ็บป่วยเพื่อเตือนสติ 2. ผีภายนอก นี่คือสิ่งที่ชาวอาข่ากลัวที่สุด อย่างเช่นผีน้ำสิงในลำธาร ใครไปลบหลู่จะบวมเป่งหรือจมน้ำตาย ผีป่าผีดอย เจ้าของพื้นที่ป่าเขาลำเนาไพร ผีดูดเลือดผีปอบ ในบริบทของอาข่านั้นเชื่อว่าเป็นวิญญาณร้ายที่หิวโหย จ้องจะกินขวัญหรือพลังชีวิตของคนป่วยและเด็ก 3. ผีเจ้าที่ เป็นผีที่ดูแลหมู่บ้าน ซึ่งต้องมีการเลี้ยงดูอย่างดีเพื่อเป็นเกราะป้องกันผีป่า ส่วนที่สองประตูปีศาจ โลคอง จุดที่หลอนที่สุดและเป็นไฮไลท์ทางภาพคือประตูหมู่บ้านหรือ โลคอง ประตูนี้ต้องสร้างใหม่ทุกปีห้ามใช้ของเดิม ในพิธีสร้างประตูทุกคนในหมู่บ้าน จะมารวมตัวกันแกะสลักไม้เป็นรูปอาวุธต่างๆ ทั้งมีด ดาบ หอก และปืนไม้เพื่อข่มขวัญผีร้าย รูปปั้นเพศระบุ สิ่งที่แปลกประหลาดคือการแกะสลักรูปปั้นไม้สองตัว เรียกว่าติมาผู้หญิง และดีจาผู้ชาย โดยเน้นอวัยวะให้เห็นชัดเจนขนาดใหญ่ ไม่ใช่เรื่องลามก แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังกำเนิดที่ผีร้ายกลัว วางไว้ข้างประตูเพื่อเฝ้ายาม กฎเหล็ก ประตูนี้เปรียบเสมือนกับเส้นกั้นมิติ ห้ามมนุษย์ไปสัมผัสเด็ดขาด ห้ามพิง ห้ามฟันไม้บริเวณนั้น หากใครไปแตะต้องถือว่าทำลายบาเรียป้องกันหมู่บ้าน ต้องถูกปรับไหมด้วยหมูหรือว่าเหล้า และต้องทำพิธีขอขมาทันที ส่วนที่สาม ตำนานมืด ลูกแฝดและคนผิดผี ส่วนนี้คือจุดพีคของความเชื่อที่โหดร้ายและ dark ที่สุดในอดีต ในอดีตชาวอาข่ามีความเชื่อในเรื่องความบริสุทธิ์ของมนุษย์ที่รุนแรงมาก 1. มนุษย์ต้องไม่เหมือนสัตว์ สัตว์ออกลูกเป็นคอกคือหลายตัว แต่มนุษย์ต้องออกลูกทีละคน ดังนั้น ชะตากรรมของฝาแฝด หากบ้านไหนคลอดลูกออกมาเป็นฝาแฝด ในอดีตถือว่าเป็นเรื่องอัปมงคลสูงสุด เป็นการส่งสัญญาณจากผีร้าย พ่อแม่และหมอผีจำต้องทำพิธีที่โหดร้าย คือการกำจัดเด็กทั้งสองทันที เชื่อว่าต้องฆ่าเพื่อให้วิญญาณร้ายกลับคืนไป และพ่อแม่คู่นั้น จะต้องถูกขับไล่ออกไปอยู่นอกหมู่บ้าน เผาบ้านเรือนทิ้ง และห้ามกลับเข้ามาในหมู่บ้านเป็นเวลานานนับปี จนกว่าจะทำพิธีล้างอาถรรพ์เสร็จสิ้น คือปัจจุบันประเพณียกเลิกไปแล้วตามยุคสมัย แต่เป็นตำนานที่เล่าขานถึงความกลัวที่ฝังลึก 3. การตายโหง คนที่ตายดีคือแก่ตาย จะได้เป็นผีบรรพบุรุษ แต่คนที่ตายโหงถูกเสือกัดตกเขาจมน้ำหรือว่าตายทั้งกลม ศพเหล่านี้ห้ามนำเข้าหมู่บ้านเด็ดขาด ต้องฝังไว้ในป่าทันที และห้ามฝังในสุสานรวมกับบรรพบุรุษ วิญญาณเหล่านี้จะกลายเป็นผีเร่ร่อนที่น่ากลัวที่สุด คอยวนเวียนหาตัวตายตัวแทน ส่วนที่ 4 นั้นคือขั้นตอนพิธีกรรมล้างอาถรรพ์และเสี่ยงทาย เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น ขั้นตอนการประกอบพิธีจะมีความละเอียดและน่าขนลุก 1. การเสี่ยงทายด้วยไข่และไม้ไผ่ หมอผีหรือพิมะยีมา จะเริ่มจากการหาสาเหตุโดยการโยนไม้เสี่ยงทาย หรือการใช้ไข่ดิบขว้างลงบนพื้นหรือก้อนหิน แล้วดูทิศทางที่ไข่แตก เพื่อระบุว่าผีตนไหนเป็นผู้กระทำหรือคนป่วยขวัญหายไปทิศทางใด 2. การเซ่นไหว้ด้วยเลือด เมื่อรู้ตัวการแล้ว การเจรจาต่อรองจะเริ่มขึ้น สกุลเงินที่ใช้คุยกับผีคือชีวิตสัตว์ หมูคือสัตว์ชั้นสูงในการบูชา ไก่ใช้สำหรับพิธีย่อยและการเรียกขวัญ สุนัขในบางพิธีที่รุนแรงมาก อาจจะมีการใช้สุนัขเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย หมอผีจะเชือดคอสัตว์ให้เลือดพุ่งกระฉูดลงบนเครื่องราง หรือทาตามเสาบ้าน พร้อมบทสวดที่เป็นภาษาผี คือเป็นภาษาพิธีกรรมที่คนทั่วไปฟังไม่รู้เรื่อง เสียงสวดจะรัวเร็วและดุดัน เหมือนการทะเลาะหรือขู่เข็นผีมากกว่าการขอร้อง 3. การอ่านตับหมู หลังจากฆ่าหมูแล้ว หมอผีจะควักตับออกมาดู ลายเส้นบนตับ รูปร่างและสีของตับ จะถูกใช้ทำนายอนาคตว่า คนป่วยจะรอดไหม ปีนี้ฝนจะแรงไหม ซึ่งเชื่อกันว่าแม่นยำราวกับจับวาง หากตับออกมาสวย เรียบเนียน สีดี แปลว่าผีพอใจ แต่ถ้าตับบิดเบี้ยวหรือมีจุดดำ แปลว่าหายนะกำลังจะมาเยือน ส่วนที่ 5 ผลลัพธ์และพันธสัญญา ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น ชาวอาข่าเชื่อเรื่องขวัญ ว่าคนเรามีขวัญอยู่หลายจุดในร่างกาย หากไม่เซ่นไหว้ผีจะมาเด็ดขวัญออกไปทีละจุด อาการเริ่มแรก นอนไม่หลับ ฝันเห็นคนตาย หรือฝันเห็นป่าทึบ ระยะต่อมาร่างกายอ่อนแอโดยไม่มีสาเหตุทางการแพทย์ หมอโรงพยาบาลตรวจไม่เจอโรค จุดจบ ความตายที่หาสาเหตุไม่ได้ หรืออุบัติเหตุที่พรากชีวิตไปอย่างกระทันหัน สิ่งที่ได้รับจากการทำพิธี มันคือความสบายใจทางจิตวิญญาณ การเซ่นไหว้คือการซื้อความปลอดภัย ชาวอาข่าเชื่อว่าเมื่อกินเครื่องเซ่นแล้วผีจะต้องรักษาสัจจะ ห้ามมาทำร้ายคนในบ้านอีก เสมือนการจ่ายค่าคุ้มครองแก่นักเลงเจ้าถิ่น บทสรุป กรงขังแห่งความเชื่อ พิธีกรรมเหล่านี้อาจจะดูงมงายในสายตาโลกภายนอก แต่มันคือกรงขังที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอาคาให้อยู่ร่วมกันได้ ภายใต้ความหลอนของการฆ่าสัตว์บูชายัญ และการกลัวผี มันซ่อนกุศโลบายที่แยบยล การกลัวผีน้ำทำให้พวกเขารักษาต้นน้ำลำธาร การกลัวผีป่าทำให้พวกเขาไม่กล้าตัดไม้ทำลายป่าพร่ำเพรื่อ การกลัวผีบรรพบุรุษทำให้ลูกหลานมีความกตัญญูและสามัคคีกัน ตราบใดที่หมอกยังคงปกคลุมยอดดอย เสียงสวดมนต์เคล้ากลิ่นคาวเลือด ก็จะยังคงอยู่ต่อไป เพื่อย้ำเตือนว่าในโลกของอาคา คนและผีอยู่ห่างกันเพียงแค่ลมหายใจกั้นเท่านั้น ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ